สวัสดีนะครับทุกคนครับวันนี้เราจะมาทำซุปไก่บ้านนะครับนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ ทุกคนครับตะไคร้พริกนะครับ เราจะ tumis ก่อนนะครับ ทุกคนนะครับ มีพริกดำแล้วก็กระเทียมนะครับ ทุกคนครับตามนี้เลยนะครับนะครับ ไก่นะครับนะครับ ไก่นะครับ แล้วก็เครื่องปรุงนะครับนะครับ ผักชีผักไทยผักฝรั่งเนี่ยมีครบครับมาดูกันเลยครับวิธีการทำครับ เราก็ใส่น้ำมันครับลองใส่น้ำมันเสร็จนะครับ ทุกคนครับเราก็ดูมิผัดนะครับ ผัดเครื่องปรุงให้เข้ากันนะครับนี่ครับ ใส่เลยนะครับ ทุกคนครับ เนี่ยเอาผักเลยนะครับ ทุกคนครับนี่ครับ ใส่ตะพีนะครับ ผัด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 ให้เข้ากันนะครับ ผัดให้กลิ่นมันหอมเลยนะครับ ให้ฉุนเลยครับ เดี๋ยวเราเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมา ผัด ผัดผัดให้เข้ากันเลยนะครับ แล้วก็ แล้วก็อันนี้เราก็ใส่ ใส่เนี่ยหัวหอมนะ ใส่แบบนี้เลยครับทุกคนโอเคครับ หอมแดงครับ ให้มันสุก แล้วก็ผัดผัดให้มันเข้านะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใส่ไก่ครับ เราคลุกคลุกให้มันเข้า ให้มันได้กลิ่นหอมครับ นี่ครับวิธีทำไม่ได้ยากอะไรทีนะครับ ทุกคนครับ อืมกลิ่นมาเลยครับทุกคนครับส่วนเตานี่เป็นเตาที่หัวหอมครับ เราจะทำให้มันหอมนะครับทุกคน หอมแดง เนี่ย อันนี้ซุป เดี๋ยวเราก็จะใส่ไก่นะครับ ให้มันสุกๆนิดนึงนะครับ ทุกคนครับหลังจากนั้นนะครับอ๋อก็เลยอืม เดี๋ยวเราเบา ดูนะ ใส่เครื่องซุปนะครับ ลืมใส่เมื่อกี้ เอ๊ะทำไมกลิ่นซุปมันหอมดื่ม กลิ่นมาแล้ว Hmm? Eh, kawan. Ambil tapi lagi. Hah? Minyak. Ya. Ini kan udah terkering. Lagi hangat. หลังจากนั้นเราก็ใส่ ไก่นะครับทุกคนนะครับ อีกนิดหนึ่ง Sikit lagi. Hmm, ada ada ada. Okey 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 dulu dah, dulu. Lagi ni. Oh, dah jadi. Ni.
Oh, lihat tu.
Dah dah ni.
Alih lah.
Hmm. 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 ไก่บ้านเลยครับในไก่ ครับไก่ที่ต้องเตรียมครับ ใส่เลย คลุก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  คลุกแล้วก็หลังจากนั้นใส่น้ำแล้วก็ใส่เกลือใส่ น้ำตาลนิดหนึ่ง โอเคเสร็จประมาณนี้ครับ